กรี๊ดนางเอกดังถูกขอแต่งงานแล้ว ผู้จัดการซึ้งน้ำตาจะไหล เซอร์ไพรส์จะมีสามีแล้ว เตรียมสละโสดอีกรายสำหรับนางเอกดัง ตูน พิมปวี ที่ล่าสุดหวานใจมาเซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน โดยสาวตูนโพสต์อินสตาแกรมเผยภาพโมเมนต์ขอแต่งงานสุดโรแมนติก พร้อมแคปชั่นระบุว่า I say yes ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับร่วมแสดงความยินดีล้นหลาม ในขณะที่ผู้จัดการคุณติ๊กโพสต์อินสตาแกรมเผยความในใจบอกว่า ในที่สุดก็มีวันนี้ มีผู้ชายมาขอลูกสาวแล้วค่ะ ลูกสาวคนแรกของบ้าน หลังจากเป็นเจ้าแม่เวดดิ้งถ่ายชุดแต่งงานมามากมาย หลังจากนี้จะได้แต่งจริงแล้วจ้า เมื่อวานหลอกนางว่ามีงานอีเวนต์แบรนด์เป็น Sit Down Dinner ทีมงานเดรสสีขาว แล้วพยายามทำตัวปกติ ก่อนไปยังขอนางแวะซื้อปั๊มน้ำ ชิลมาก นางบอกว่านางก็เอ๊ะ ไม่เอ๊ะ 50-50 ตลอดเวลา แต่สุดท้ายก็เซอร์ไพรส์สำเร็จ อีอีน้ำตาจะไหลลูกสาวก้าวไปอีกจุดหนึ่งของชีวิต หลังจากนี้ขอให้ลูกสาวรีบจัดงานแต่งไวๆ แล้วรีบมีหลาน จะปั้นหลานต่อแล้วจ้า หลานป้าต้องปัง